สวัสดีค่ะพบกับครูแต้วนะคะ วันนี้จะมาพร้อมกับคำถามที่สองนะคะ ที่ถามว่าโกโก้กับกาเกาต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปฟังอาจารย์สอนรามไขข้อข้องใจกันเลยค่ะ
ให้มันเคลียร์ชัดเจนนะครับ กาเกาเป็นภาษายุโรปที่สเปนนำมาจาก แหล่งกำเนิดนะครับ เรียกว่า กาเกาตั้งแต่ต้นกาเกาผลกาเกาเมล็ดกาเกา กาเกาแม่กาเกาผง สารพัดเนาะ กาเกานี่ ก็จะเรียกว่ากาเกา แต่โกโก้ล่ะ โกโก้ก็จะมีต้นโกโก้ โกโก้ nib ผลโกโก้ cocoa pod cocoa powder cocoa mass ต่างกันแค่ภาษา โกโก้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่ง ออกเสียงผิด ตั้งแต่สมัยดั้งเดิม เมื่อ สองถึงสี่ร้อย ปีที่แล้ว อังกฤษก็จะเรียกว่าโกโก้ติดยาวเลยนะ กาเกาเป็นภาษายุโรป ละตินทุกประเทศในยุโรปเรียกกาเกาหมด แล้วทำไมบ้านเราถึงเรียกโกโก้ติดปาก เพราะบ้านเรามีความใกล้ชิด กับ อังกฤษ เรียกกาเกาก็ได้เรียกโกโก้ก็ได้ ไม่มีความแตกต่าง ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิสกัดร้อนสกัดเย็น นะฮะ เพราะโกโก้ หัวใจเขาอยู่กับอุณหภูมิอยู่แล้วหัวใจโกโก้อยู่ที่ cocoa butter ใน cocoa mass เขาสามารถกลับมาหลอมได้ มีคุณสมบัติต่างๆทางกายภาพ เพื่อ กักเก็บ คุณสมบัติที่ดีของสารเคมีในเขาอันนี้ก็มีการ ถกเถียง แล้วก็ ให้กระจ่างกันมาหลายรอบแล้วคราวนี้กระจ่างกันได้นะครับ โกโก้กาเกา เป็นต้นเดียวกันและผลผลิต อันเดียวกัน ต่างกันแค่การสะกดและออกเสียงนั่นนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน